โอเค ซื้อของ นี้แหละจะได้อาวุธเทพเองไหมนะเอ๊ะ ได้เสียงลอสโซ น่าจะอยู่ในห้องเพราะมันดังมาจากทางขวา จะได้เจอแม่แบ้ว เชดนี่ไงไหมครับแม่เรา
Is that
อีวา
Mom?
หน้าเหมือนดันเต้เลย ดันเต้ใส่วิกชัดๆ แล้วก็มาภาพนี้อีกแล้ว
I love you, Dante.
โอเค ติดสตัน
Fucking demons.
เอาละครับ ตอนนี้เรากำลังจะทำคอมโบกันอย่างกระนมกระนาม เดี๋ยวเราจะมาดูกันบล็อกเบเกอร์ ทำให้เฟลนั่นเอง ลงมา ลงมาอีก แล้วก็ลงไป จบข่าวไหมล่ะจ๊ะ แจม มีสีฟ้าขึ้นแล้ว อาวุธเทพ ผมสปอยไปเกือบทั้งเรื่องแล้วมั้งเนี่ย สปอยแปลว่าการเล่าเรื่องก่อนหน้ามั้งจะไม่ได้ใช่ไหม ทำกูตกใจรอบสองครับ เคี้ยวห่วย ได้เคี้ยวห่วยมาแล้ว กูกำลังฝันไอ้เหี้ย คิว เขียว มู เฮ้ยยังไม่ได้รอบสอง เราไม่ได้ใช้เลือดเลยนะณปัจจุบัน เราต้องพยายามใช้เคียวในการ ฟันและใช้ขวานในการฮุก และใช้ดาบในการกระหน่ำพร้อมปืนที่รุนแรง
Gets better and better.
ได้4เบย แล้วก็อาวุธเทพอย่างที่บอกมันจะมีอาวุธที่ดึงเราเข้าไปอีกอย่าง จบข่าว
You, get after her. Down there. Cover the doors. Move.
เดี๋ยวเมื่อกี้แม่วิ่งไปทางโน้น
Get away from me! Get away from me!
ไอ้ยะ นั่นไงเจอที โอเคได้เวลาอัพแล้ว โอซิลิส อ่ะ double up ดีกว่า หรือเปล่า เฮ้ย สติ๊กเลยไม่ได้อัพเลย คิวคลิกคลิก เอ้ย อัพอันไหนดีเนี่ย เล็ก ฟีดเป็นไง เอา overdrive ดีกว่า overdrive ก็คือการที่คลิกช้างแล้วก็คลิกรัวๆ อย่างนี้ครับ เอาเลี้ยว ไม่ถึงหรอก ทำไว้เพื่อความเท่เฉย เฮ้ย วัช วัช วัชลาวดี ไม่ใช่ละ ดึงตัวเราเข้าไป จบ แล้วก็ เลยนิดเดียวก็ให้กูไปเถอะ เลยนิดเดียวก็ไม่ให้ไปเนาะทุเรศจริง
Cool.
ทุเรศทุเรศที่สุดนะ ดูนะครับเรายิงจะไม่ได้ผล อ้าวนั่นตันซะงั้น กลับไปไม่ได้เบล กลับไปไม่ได้เบล เราก็จะได้กลับไปหาท่านพ่ออีกนะเนี่ย
A blue rose.
บูลส แปลว่าถนนสีน้ำเงิน โอ้ยโอ้ ไม่แล้วก็เข้าไปอีกทีหนึ่ง เฮ้ย
You don't remember me.
เหนื่อย ตั้งแต่เล่นไมค์ไม่ได้พูดคำหยาบเลย วงเล็บมั้ง โอ้ยปวดหัวครับคุณมึงยิงใช่อย่าหมุนได้ไหม ต้นไม้สีแดง แล้วก็มาตรงนี้ โอ้สปาดาเขามันปลดโซ่เองไม่ได้เหรอวะ ให้ตายดูอุ้ยแม่โจ้สปาดาทรู ทำไมสปาดาคราวนี้หล่อจุงเบย แล้วก็ตรงนี้เราก็จะได้เปลี่ยนเป็น แล้วก็มีอีกอย่างเป็นหัวเสือเฮ้ยจำได้หรือเปล่าวะ เป็นอาวุธเทพ เฮ้ยหัวนกนี่ ยังกระโดดแดชไม่ได้นะครับตอนนี้ กระโดดและแดชยังทำไม่ได้ โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้
Nice.
Nice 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 โอเค อันนี้ก็พอรู้อยู่แล้ว ตกไปไซส์เค โอ้ยโอ้ยโอ้ อย่าเพิ่งไป แดม จบ โอ้ยโอ้ยโอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ ฮิว อันนี้ฮิวนะไม่เฮียแล้ว เฮีย เจอ กว่าจะได้ ยังไม่ได้กระโดดแดช จบ อลังการจริงๆเกมนี้
What am I unleashing?
ว้าว เริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ
Dante, I don't think you understand what's at stake. Understand what's at stake.
เมื่อไหร่จะจบ mission นี้ บาทอส นัดขึ้น เกินออกไปมันจะเกินไปแล้วนะ ตูมโกโก้คอน ต่อไป เอาละครับ พวกตระกูลบินได้ในเกียรตินัก เอาละ เอาละ ลงมา ทางโดนปิดซะแล้ว รูปภาพนี้มัน หน้าของพ่อที่หายไป
I remember.
ฉันจำได้
I remember my mother. Her name was Eva. She gave this to me.
นี่มันสร้อยคอปริศนาชัดๆ
I had a brother too.
มีพี่ชายที่อยู่ด้วยกันตลอด หรือเปล่า แปลไม่มั่ว แปลมั่ว
We were a family.
Families
I had no idea of the danger we were in.
Will
The demons found us.
นี่มันอะไรวะ เมฆไปเที่ยวจุเมยแล้วก็มีไอ้โล้นมาแล้วครับ
When they broke in,
บักโล้นนี้เป็นคนพาฆ่าแม่เรานะครับ
I saw him.
บักโล้น บักหัวโล้น ทำให้เราเนี่ย นี่คือเมื่อกี้คือหน้าของเรา นี่ครับ บักโล้นไปกระชากหัวใจแม่เรานะครับ
She gave her life so that we could escape.
โอ้แม่โจ้ไม่ น่าสงสารที่สุด
I will never forget what he did to her. Our father, Sparda,
พ่อฉันส ปา ดา
took my brother and I away.
แล้วอะไรวะ สเปรย์ไม่ออก
He separated us, hid us safely amongst the humans,
แล้วไอ้นี่ใคร
wiped our memories to protect us.
อ๋อ
That's why it all went black. Until now.
อ้าว แตกเบย สปาด้าตกลงหายไปหรือตาย แล้วตอนจบเราจะได้เจอไหมเนี่ย ขอให้ภาคต่อไปได้เจอสปาด้า เวลาสไลด์เลยฮะ ตรงนี้ไงที่เราไม่ผ่าน ใช้เวลาเป็นชาติกว่าจะผ่าน แต่ตอนนี้รู้วิธีผ่านแล้วครับ แจม มันจะมีเวลาให้เราฮุบ แป๊บเดียว
I'm getting out of here.
สอง อยู่ สต็อป หยุด เฮ้ย ไม่สนนะ ตอนนี้ free running อย่างเดียว เฮ้ย ผมอยากจะ free running
Keep going.
Free run ไม่นิ่งนะครับ มันไม่นิ่งครับ ผมปวดหัวแล้วครับ
Keep going.
ส่วนแล้ว หัวแล้วหัวแล้ว หัวแล้ว กลับมาที่เดิมโลกแห่งความเป็นจริง <laughs> ทำไมทำหน้าสตันแบบนั้น
You're my brother.
You're my brother
Your twin brother.
ไม่พี่ฉัน
And I've been looking for you for a long time now.
ดาบไม้นั้นที่มึงฟาดหัวกูตรงเนี้ย
Our mother gave these to us.
มึงฟาดเข้ามาอย่างจัง
I think she knew that this moment would come, that we would find each other. And our father, Sparta, banished forever. A fate worse than death, they say.
สุดยอด นี่ไง
He's never coming back.
ไอ้ที่ใส่หน้ากากนี่ถือว่าเป็นสุดยอดแห่ง monster แล้ว โคตรโหด
I want to know more. Where we come from, what happened to us. And above all, I want to know who's responsible for all this.
สปาด้าเป็นเจ้าของโลกปีศาจ
อ๋อเลยมีคน
แล้วทีนี้เลยมีคนมาทรยศไง มีหลายคนที่ทรยศ ก็คือเป็นคนจริงๆแล้วหน้าที่ของปีศาจก็คือ
จบ
ทำลายโลกแต่ว่าสปาด้าเป็นคนเดียวที่หยุดยั้งการทำลายโลกของปีศาจ
สาโลก แจมได้เอส จบแค่ mission นี้แหละเดี๋ยวไป shop ก่อน ยังไม่ได้ซื้อเลือดเลยเว้ย เอาแล้วที่ว่าคลิกค้างแล้วหมุนอะอันไหน ที่ว่าเคียวที่ว่าคลิกค้าง แล้วมันจะชาร์จอะ
สตริก
สเตรก
ใช่ป่าวะไม่ใช่ เรส เอา
ชอบเรสชอบอะไรที่มันชาร์จนานๆ โอเค เราก็จบแค่นี้เนาะ เฮ้ยง่วง ก่อนจบเดี๋ยวทำอะไรให้ดู